ประกาศคารวะสดุดีแด่ดวงวิญญาณของประชาชนและเจ้าหน้าที่พลเรือน ตำรวจ ทหาร ผู้สละชีวิตเพื่อชาติพลีในการต่อสู้เพื่อสร้างทางสายละหานทรายตาพระยา ขอน้อมสักการะแด่ดวงวิญญาณวีรชนผู้กล้าหาญทั้งมวล ณ การบัดนี้ขอเปล่งวจีขานไขแด่ผองไทยทั่วล่าที่พวกข้ามาประชุมชุมนุมณที่นี้แน่นพิธีมณฑลด้วยกุศลจิตคิดถึงกรรมดีที่เหล่าวีรชนอุทิศตนพลีไว้ให้ชาติไทยคงอยู่เคียงคู่ปฐพี วีรชนทั้งหลายพลีชีพเพื่อปกเอาอกเข้าป้องจากการหมายปองจากการหมายครองของหมู่อมิตรคอมมิวนิสต์ผู้คิดร้ายผู้หมายขัดขวางสร้างทางเบื้องหน้าตาพระยาละหานทรายขอสดุดีเกียรติประวัติวีรกรรมวีรชนเราสู้ประกาศให้โลกรู้ยกย่องสรรเสริญทั่วกัน ย้อนไปเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด พื้นที่บ้านบัว ตำบลเรนู อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ได้พัฒนากองกำลังติดอาวุธ และจัดตั้งกองทัพปลดแอกประชาชนแห่งประเทศไทย โดยได้รับการสนับสนุนจากพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชา หรือทหารแดง เข้าแทรกซึมตามแนวชายแดน และใช้ความรุนแรงในพื้นที่ต่างๆ กระทั่งเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบ เป็นจุดเริ่มต้นของความรุนแรงในจังหวัดบุรีรัมย์ มีการซุ่มยิงนายอำเภอละหานทราย เจ้าหน้าที่ของรัฐ มีการโจมตีฐานที่ตั้ง และปฏิบัติการที่รุนแรงอีกหลายครั้ง โดยมีฐานที่มั่นณบ้านโนนดินแดง เป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก ครองพื้นที่ในเขตอำเภอละหานทราย อำเภอบ้านกรวด อำเภอตาพระยา ในขณะนั้นถือว่าเป็นพื้นที่สีแดงที่มีความรุนแรงจากการก่อการร้าย จากภัยความมั่นคงของชาติ ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบหก รัฐบาลมอบหมายให้กองทัพภาคที่สอง กองกำลังสุรนารี ให้เข้าดำเนินการก่อสร้างเส้นทางสายยุทธศาสตร์ ละหานทรายตาพระยา เชื่อมติดต่อกับภาคตะวันออก ระยะทางทั้งสิ้น ห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร เพื่อเป็นประโยชน์ในด้านการปกครอง การศึกษา การสาธารณสุข และด้านอื่นๆ รวมถึงด้านการป้องกันการรุกรานจากภายนอกทำให้กลุ่มคอมมิวนิสต์เสียผลประโยชน์ เพราะถูกตัดขาดเส้นทางการสร้างกำลังพล และเส้นทางการขนส่งอาวุธไปยังจังหวัดอื่นๆ ในเขตชายแดน จึงทำการขัดขวางการสร้างเส้นทางสายนี้ โดยการทิ้งใบปลิว การประกาศปิดเส้นทาง และการก่อความไม่สงบในทุกรูปแบบ ดังเช่นเหตุการณ์เมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพ พันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ขณะดำเนินการก่อสร้างกลุ่มพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนำพาคอมมิวนิสต์ต่างชาติทหารแดงเข้าโจมตีนิคมบ้านกรวดปล้นสะดมเผาโรงเรียนบ้านบาระแนะเผาโรงเรียนและหมู่บ้านโคกเพชรบ้านโคกไม้แดงข่มขู่คุกคามเข็นฆ่าราษฎรวางกับดักระเบิดและการซุ่มโจมตีตลอดระยะเวลาการก่อสร้างจากความรุนแรงดังกล่าวทำให้ประชาชนในท้องที่เข้ามามีส่วนร่วมสนับสนุนผลัดเปลี่ยนจัดเวรยามจับอาวุธปืนเข้าช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ผนึกกำลังร่วมกันกับทางราชการทหารตำรวจและพลเรือนด้วยความรักความสามัคคีความกล้าหาญเสียสละหวงแหนแผ่นดินอีกทั้งร่วมกันบริจาคทรัพย์สินบริจาคโคกว่าร้อยตัวเพื่อเคลียร์กับระเบิดตลอดแนวเส้นทางการก่อสร้างในการก่อสร้างเส้นทางสายนี้มีวีรชนสละชีวิตถึงหนึ่งร้อยสิบแปดคนบาดเจ็บสามร้อยสิบสามคนประกอบด้วยประชาชนไทยอาสาป้องกันชาติอาสาสมัครทหารและเจ้าหน้าที่ทางสายนี้ถือเป็นเส้นทางที่ปูลาดทับถมด้วยชีวิตเลือดเนื้อแขนขาของวีรชนและซากศพของโคจนกระทั่งสามารถสร้างเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ใช้ระยะเวลาสร้างยาวนานถึง ห้า ปี แปด เดือนจึงแล้วเสร็จจากวีรกรรมคนกล้าในการร่วมต่อสู้ในความทรงจำของข้าราชการและประชาชนชาวจังหวัดบุรีรัมย์จึงได้ร่วมสร้างอนุสาวรีย์รำลึกถึงเกียรติประวัติสดุดีวีรกรรมและวางศิลาฤกษ์โดยพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นประธานในพิธีเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ใช้ชื่อเราสู้อันเป็นชื่อเพลงพระราชนิพนธ์เป็นชื่อของอนุสาวรีย์และทรงทำพิธีเปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม และต่อมามีโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริอีกหลายโครงการรวมถึงการจัดตั้งโรงเรียนร่มเกล้าเพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งและความอดอยากของราษฎรให้เป็นแผ่นดินเสรีประชาธิปไตยอันทรงไว้ทั้งสามสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมของชาวโนนดินแดงและชาวจังหวัดบุรีรัมย์ ปัจจุบันสหวิทยาเขตละหานทรายได้ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีความรักความหวงแหนแผ่นดินที่บรรพบุรุษเอาชีวิตเลือดเนื้อเขาแลกไว้โดยการสอดแทรกประวัติศาสตร์อนุสาวรีย์เราสู้ในรายวิชาประวัติศาสตร์สาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมอีกทั้งจัดให้ผู้เรียนได้มีโอกาสไปศึกษาในสถานที่จริงอันเป็นอนุสรณ์สถานที่สำคัญในสหวิทยาเขตละหานทรายทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนได้ตระหนักและมีปณิธานที่จะทดแทนคุณแผ่นดินด้วยการเป็นคนดีมีศีลธรรมและแบ่งปันเพื่อนร่วมโลกให้ใช้ชีวิตอย่างสันติสุข ในนามของข้าราชการทางการศึกษาครูผู้บริหารสังกัดสหวิทยาเขตละหานทราย ขอประกาศสดุดีแด่ดวงวิญญาณวีรชนผู้กล้าแห่งอนุสาวรีย์เราสู้ผู้เข้าร่วมต่อสู้การสร้างเส้นทางละหานทรายตาพระยาที่เยาวชนรุ่นหลังจะระลึกและจดจำตราบนานเท่านาน
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู